ดราม่าไม่หยุดเรื่องผู้ตัดสินสัปดาห์ก่อนเป็นเชิ้ตดำในห้อง VAR ตอนนี้มาถึงคิวผู้ตัดสินที่ 1 กับการทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลไทยลีก จนถึงขั้นต้องยื่นหนังสือร้องเรียนสมาคมฟุตบอล ข่าวสดสปอร์ต Recap รวบรวมเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังค่ะ ฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องให้ต้องพูดถึงกันอีกครั้งค่ะ และก็ยังเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน โดยในเกมที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดแบบสุดมัน 2-2 ครึ่งแรกดูเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับมาครึ่งหลังเกมดันเดือดจัดใบเหลืองปลิวว่อน 9 ใบ และมีใบแดง 1 ใบอีกด้วย ซึ่งทั้งใบเหลืองและใบแดงเป็นทางฝั่ง BG ที่ได้รับทั้งหมด หลังเกมมาโกโตะ เทกุระโมริโค้ชของ BG เปิดประเด็นด้วยการกล่าวถึงสรายุทธจักรเงิน ผู้ตัดสินในเกม ว่าเป็นเกมที่ตัดสินได้ค่อนข้างน่าเกลียดเกมหนึ่ง ตรงนี้น่าคิดเพราะกุนซือญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักสงวนท่าทีและควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่น่าจะฟิลขาดได้ขนาดนี้ เทกุบอกว่าเกมในครึ่งหลังเหมือนกับผู้ตัดสินคอยอยู่ข้างบุรีรัมย์ตลอดทำหน้าที่จนไม่รู้ว่าอะไรคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง และพอพยายามขอคำอธิบายก็ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าเขาใช้กฎไหนในการตัดสินทำให้ครึ่งหลังทำงานลำบาก เวลาที่บุรีรัมย์ฟาวล์ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ แต่เวลา BG ฟาวล์ง่ายๆ หรือยังไม่ฟาวล์ก็มีการเป่าทำให้นักฟุตบอลหงุดหงิด จะว่าไปแล้วมาซาทาดะอิชิอิกุนซือของบุรีรัมย์ก็เคยหัวร้อนกับสรายุทธจากเงินมาแล้วสมัยที่คุมสมุทรปราการ หลังสรายุทธเคยเป่า 2 จุดโทษให้สมุทรปราการแพ้บุรีรัมย์ท้ายเกม ต่อมาทางสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ทำการส่งหนังสือร้องเรียนถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของคณะผู้ตัดสินในเกมนี้ โดยระบุว่าต้องการให้สมาคมกีฬาฟุตบอลและคณะกรรมการผู้ตัดสิน ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของทีมงานผู้ตัดสินว่าทำหน้าที่อย่างถูกต้องหรือไม่ เว้นแต่ว่าทางสมาคมและคณะผู้ตัดสินเห็นว่าการให้ใบเหลือง 10 ใบใน 1 เกมเป็นเรื่องปกติ ตรงนี้จากสถิติมีผู้ตัดสินอย่างสหภพศรีบุญลือที่ลงทำหน้าที่ในเกมขอนแก่นแพ้ราชบุรี 0-2 เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ที่เคยแจก 10 ใบเหลืองใน 1 เกมเช่นกัน แต่เป็นการแจกให้ขอนแก่น 4 ใบและราชบุรี 6 ใบนอกจากนี้ทาง BG ยังย้ำชัดว่าต้องการให้มีการพิจารณาให้คณะผู้ตัดสินในเกมนี้ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ในเกมที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดหรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงแข่งขันเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะมีผลการตัดสินออกมาอีกด้วย ย้อนมาดูสถิติการที่ทีม The Rabbit ได้รับใบเหลืองในเกมเดียวถึง 10 ใบนั้น นับเป็นการได้รับใบเหลืองมากที่สุดที่สโมสรเคยได้ใบเหลืองมาเลยทีเดียวค่ะจากการยื่นหนังสือของทีม BG นั้นมีแฟนฟุตบอลชาวไทยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่เห็นด้วยที่ทางสโมสรจะร้องเรียนเพื่อความชัดเจน และอยากให้ทางสมาคมฟุตบอลชี้แจงในประเด็นที่แฟนบอลข้องใจในหลายจังหวะที่เกิดขึ้นในเกม ในขณะที่อีกหลายคนก็บอกว่ามันเป็นจังหวะของฟุตบอล อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องรอให้สมาคมฟุตบอลออกมาชี้แจง ว่าจะมีมาตรการใด หลังจากที่ทาง BG ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนไปแล้ว รวมไปถึงตัวของผู้ตัดสินเองว่าจะตอบคำถามในประเด็นข้องใจของสโมสรและแฟนบอลให้สิ้นข้อสงสัยได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆนี่เป็นอีกครั้งที่เชิ้ตดำของไทยถูกทวงถามถึงการทำหน้าที่และมาตรฐานในการตัดสิน โดยเฉพาะกับการลงตัดสินในเกมใหญ่ของฟุตบอลไทยลีกค่ะสำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ต Recap ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ